สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้โค้ชพี่น้อยนะคะ ก็กลับมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะคะ ในหัวข้อ สี่ นิสัยที่จะทำให้ทุกคนเติบโตนะคะ หลายคนค่ะถามโค้ชพี่น้อยมาอยู่เสมอว่า เอ๊ะ ลักษณะนิสัยหรือว่ากระบวนการประจำวัน รูทีนประจำวัน อะไรที่มันจะทำให้เราเติบโตนะคะ ทั้งทางด้าน อาชีพการงาน แล้วก็ทางด้านจิตวิญญาณ มันมีหลายๆสูตรค่ะ ซึ่งหลายๆคนโค้ชพี่น้อยก็เชื่ออยู่แล้วนะคะว่าเคยอ่านหนังสือเรื่อง Miracle Morning บางคนก็อาจจะเคยอ่าน Atomic Habit หรือเจ็ดนิสัยของผู้ที่ประสบความสำเร็จ วันนี้เนี่ยนะคะ พอได้โจทย์คำถามว่ามันจะมีชุดนิสัยอะไรบ้างที่สั้นและง่าย และยังคงเปี่ยมประสิทธิภาพอยู่ได้ โค้ชพี่น้อยก็เลยเอาสี่นิสัยที่จะทำให้เราเติบโตมาฝากค่ะ สี่นิสัยนั้นก็คือตัวย่อ time นั่นเองนะคะ มาดูกันเลยค่ะ time T นะคะ มันมาจากอะไร thankfulness นะคะ หรือบางคนอาจจะเรียกว่า gratitude ก็ได้ ก็คือการแสดงความรู้สึกขอบคุณ การสำนึกรู้คุณสิ่งต่างๆที่เรามีอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะในการตื่นนอนเช้าๆค่ะ ตื่นนอนเช้าๆขึ้นมานะคะ ในบ้านของเรา เรายังมีสถานะดีกว่าคนอีกหลายพันคนทั่วโลกนะคะ เรามีบ้านอยู่ เรารู้สึกขอบคุณบ้านหลังนี้นะคะ เรารู้สึกขอบคุณรถคันนี้ที่เราขับนะคะ แม้กระทั่งว่ากาแฟที่เราดื่มนะคะ สิ่งต่างๆที่เรามี แม้กระทั่งว่าบางอย่างนะคะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ อย่างเช่นอากาศอย่างเงี้ยค่ะ เรามีอากาศดีๆหายใจนะคะ คือบางครั้งเนี่ยเรามองข้ามไป หรืออาจจะหลายๆครั้งบางคนเนี่ยอาจจะมองข้ามไปทั้งชีวิตก็ได้ว่าการตื่นนอนขึ้นมาแล้วมีอากาศหายใจอยู่ นั่นแสดงว่าเรายังมีชีวิต พอขอบคุณอากาศที่เราหายใจอยู่ทุกๆวัน จากนั้นเราก็ขอบคุณการมีชีวิตอยู่นั่นเองนะคะ เพื่อนๆลองทำไปด้วยเลยณขณะนี้เลยก็ได้นะคะ ขณะนี้เพื่อนๆรู้สึกขอบคุณอะไรบ้างที่เพื่อนๆมีในชีวิตนะคะ อย่าได้แต่ฟังโค้ชพี่น้อยชวนมาฝึกนะคะ สี่นิสัยไปพร้อมๆกันในขณะที่เราฟังคลิปนี้อยู่จนจบไปนะคะ แล้วพลังงานความสั่นสะเทือนสูงในชีวิตในความรู้สึกของเพื่อนๆ ลองสำรวจดูนะคะ ว่าตอนนี้ณขณะนี้เราเพิ่งเริ่มต้นข้อที่หนึ่งนะคะ ความรู้สึกมีความสุขของเราจากหนึ่งถึงสิบ เพื่อนๆมีอยู่กี่คะแนนนะคะ เพื่อนๆมีอยู่กี่คะแนนตอนนี้ให้คะแนนตัวเองไว้ก่อนได้นะคะ พอเราฝึกไปด้วยกันจบทั้งสี่ข้อแล้วเนี่ย ลองดูความรู้สึกของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆลงมือทำภายในช่วงระยะเวลาคลิปสั้นๆ ที่ฟังโค้ชพี่น้อยอยู่เนี่ยค่ะ ดูซิว่าระดับของความสุขนะคะ ความสั่นสะเทือนในชีวิตของเรานะคะ มันจะขึ้นไปหรือเปล่า นี่แหละค่ะ นิสัยที่จะทำให้เราเติบโต ทั้งโลกภายนอกนะคะ ก็คือโลกสามมิติ โลกที่เราเห็นจับต้องได้อยู่เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มิติภายในของเรา ก็คือความรู้สึกอารมณ์นะคะ อ่า mindset ต่างๆนะคะ ลองดูค่ะ อ่า ข้อแรกนะคะ T หรือ thankfulness นะคะ หรือว่าการรู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆที่เรามีอยู่ในชีวิตนะคะ ที่เรามีอยู่แล้วนะคะ เมื่อเรานึกถึงสิ่งต่างๆที่เรามีอยู่แล้ว เรารู้สึกเต็มนั่นเองนะคะ ความรู้สึกเต็มเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ปลอดภัย ขอบคุณว่าเรามีสิ่งนี้ มันทำให้ชีวิตของเราราบรื่นไปแบบไหนกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ ความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่นะคะ เราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว อย่างน้อยเวลาเรารู้สึกไม่สบายใจ เรามีใครให้โทรหาอยู่เสมอ เราสามารถกลับมาที่บ้านนะคะ เตียงของเรา เรารู้สึกปลอดภัยนะคะ รู้สึกผ่อนคลายแบบนี้เป็นต้น เมื่อก่อนนะคะ โค้ชพี่น้อยเดินทางเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะการเดินทางในต่างประเทศ เพราะว่าทำงานอยู่ในสายนั้นนะคะ มีลูกน้องเก่านะคะ คนฮ่องกงคนหนึ่งนะคะ เขามักจะพูดว่าหลังจากจบทริปแล้วนะคะ เขามักจะพูดว่าเขารู้สึกขอบคุณมากที่เขาได้กลับบ้านที่ฮ่องกงนะคะ เขาได้ไปนอนเตียงของเขา smell my own smell นะคะ ก็คือสูดดมกลิ่นกายของฉันบนเตียงเก่าของฉันเนี่ย มันรู้สึกผ่อนคลายนะคะ รู้สึกขอบคุณชีวิตมากที่ได้กลับบ้าน ที่ได้ไปนอนเตียงของตัวเองนั่นเองนะคะ อ่า ตอนนี้ทุกๆคนคะ เรารู้สึกขอบคุณอะไรบ้างที่เรามีอยู่ในชีวิตนะคะ เวลาทำความรู้สึกเนี่ยค่ะ ให้ค่อยๆคิดนะคะ ให้ค่อยๆทำความรู้สึกอิ่มเอมไปกับการขอบคุณนั้น เพราะการรู้สึกขอบคุณนะคะ จะส่งผลให้คลื่นความสั่นสะเทือนของเราขึ้นไปอยู่ในระดับสูงได้ ก็ต่อเมื่อเรารู้สึกกับมันจริงๆ ไม่ใช่แค่ท่องบนนะคะ บอกว่าขอบคุณปากกา ขอบคุณกาแฟที่เราดื่มนะคะ เราต้องรู้สึกกับมันจริงๆว่าเช้านี้การได้ดื่มกาแฟ อย่างผ่อนคลายที่บ้านตัวเองนะคะ อยู่กับความเงียบอยู่กับตัวเอง มันรู้สึกมีความสุข มันรู้สึกขอบคุณยังไงนะคะ ถ้าเทียบกับคนอื่นๆ บนโลกใบนี้ หรือแม้กระทั่งว่าเทียบกับตัวเอง ในวันที่วุ่นวาย ในวันที่ต้องรีบออกจากบ้าน วันไหนนะคะ เรามีเวลาพอ เรารู้สึกผ่อนคลาย รีแลกซ์ มีอิสรภาพทางด้านเวลา มีกาแฟดื่มนะคะ มีอากาศดีๆ หายใจ ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ค่อยๆรู้สึกขอบคุณไปในสิ่งต่างๆที่เรามี อ่า ตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคะ โอเคค่ะ ในข้อที่สองนะคะ ก็คือตัว I ตัว I เนี่ยค่ะ ก็คือมาจาก inspiration ค่ะ inspiration หรือว่าแรงบันดาลใจเนี่ย เราควรที่จะหาแรงบันดาลใจในทุกๆวันนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือนะคะ การฟังพอดแคสต์ การดู YouTube หลายครั้งการแบ่งปันประสบการณ์ของคนอื่นๆนะคะ โชว์เส้นทางของเขานะคะ ในการที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ บางทีเราสามารถเชื่อมโยงกับอาชีพของเรา เชื่อมโยงกับชีวิตของเราได้ บางทีเราเกิดไอเดียใช่ไหมคะ ว่าจะนำประสบการณ์ของเขาเส้นทางของเขามาปรับใช้ยังไงกับเรา นี่คือแรงบันดาลใจค่ะ เห็นเขาว่าเขาทำได้นะคะ เราเองก็น่าจะทำได้เหมือนกัน เห็นเขาว่าเขาก็เป็นคนเหมือนเรานะคะ เขาประสบความสำเร็จ เขาใช้วิธีการแบบนี้นะคะ ซึ่งเราอาจจะนึกไม่ถึงมาก่อน พอเราเห็น พอเราได้อ่านนะคะ เกิดแรงบันดาลใจ นำไปปรับใช้ได้กับชีวิตของเรา นี่แหละค่ะ แรงบันดาลใจ ซึ่งบางทีแรงบันดาลใจเนี่ย อาจจะไม่ได้มาจากคนเหมือนกันนะคะ อาจจะมาจากสัตว์ มาจากสิ่งแวดล้อมนะคะ อย่างเช่นเราเห็นผึ้งออกไปหาน้ำผึ้งในแต่ละวันแบบนี้ค่ะนะคะ ตื่นเช้ามาผึ้งก็บินออกจากรังนะคะ ไปหาน้ำผึ้งนะคะ หรือว่าเห็นนกนะคะ พวกนี้ค่ะ สัตว์พวกนี้มันเคยกลัวไหมคะว่าวันหนึ่งเนี่ยมันจะหาอาหารไม่ได้นะคะ มันไม่มีความคิดเลยค่ะ มันก็คือแค่ทำหน้าที่ของมันนะคะ ตื่นขึ้นมาก็คือออกไปหาอาหารนะคะ ออกไปหาน้ำผึ้ง ออกไปหาเศษแมลงต่างๆนะคะ เป็นอาหาร นี่แหละค่ะ ถ้าเรามีแรงบันดาลใจจากสิ่งต่างๆรอบกายเรานะคะ แล้วนำกลับมาเชื่อมโยงกับชีวิตเรานะคะ แรงบันดาลใจตัวนั้นนะคะ มันจะกลายเป็นแรงขับเคลื่อนค่ะ จาก inspiration นะคะ มันจะกลายเป็น action หรือการกระทำของเรานะคะในแต่ละวันนะคะ ถ้าเราไม่มีแรงบันดาลใจดีๆ แรงบันดาลใจใหม่ๆอะค่ะ ลองนึกภาพดูนะคะว่าเราตื่นนอนในตอนเช้านะคะ เราก็จะมีลักษณะนิสัยความคิดอารมณ์เดิมๆนะคะ แต่ถ้าเราเพิ่มเติมนะคะ ความรู้และแรงบันดาลใจให้ตัวเองอะค่ะ ลักษณะของการตื่นขึ้นมาในตอนเช้าของเราจะแตกต่างกันไปอย่างมากเลยทีเดียว ลองดูนะคะว่าหลังจากตื่นขึ้นมาแล้วหาแรงบันดาลใจดีๆ เติมให้ตัวเอง ดูซิว่าความรู้สึกนะคะ ความสั่นสะเทือนในร่างกายของเราที่อยากที่จะออกไปทำชีวิตให้เราดีขึ้น มันมีแตกต่างขึ้นกว่าแต่เดิมแต่ก่อนหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ ทีนี้มาถึงข้อที่สามนะคะ ก็คือ M ค่ะ M นี่มาจาก meditation นั่นเองนะคะ ก็คือการทำสมาธิ การทำสมาธิ พอพูดถึงการทำสมาธิ ถ้าใครติดตามในช่องโค้ชพี่น้อยเนี่ย โค้ชพี่น้อยก็แบ่งปันเรื่องนี้ไว้โดยตรงนะคะ ก็คือ meditation for manifestation นั่นเอง ซึ่งเป็น meditation แบบ quantum meditation นะคะ ก็คือนำคลื่นสมองกับคลื่นหัวใจมาจูนให้ตรงกัน แต่ฟังตรงนี้แล้วหลายคนอาจจะบอกว่าอะไร ควอนตัม meditation ไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง แม้กระทั่งว่าเคยฝึกมานะคะ ไม่สามารถเข้าสู่ความเงียบได้เลยนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเราฝึกใหม่ๆนะคะ เรายังไม่มีความต่อเนื่องนั่นเองนะคะโค้ชพี่น้อยอยากที่จะให้ความหมายใหม่แบบนี้ก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าคือหลายคนเรารู้อยู่แล้วแหละว่าสมาธินะคะเป็นกุญแจนะคะที่จะทำให้เรากลับสู่โลกภายในเข้าสู่ความว่างเปล่าได้ จากนั้นก็คือเข้าสู่ความสงบสุขสันติสุขได้ และหลายคนก็รู้แล้วว่าความว่างเปล่าความสุขความสงบสุขตรงนั้นความเงียบตรงนั้นเป็นแรงความสั่นสะเทือนที่สูงมากนะคะ แต่ว่าเราเข้าเงียบเข้าสู่ความสงบไม่ได้ เพราะว่าเรามีเสียงในหัวเยอะนะคะ ง่ายๆค่ะนะคะ ให้เราเปลี่ยนความหมายการทำสมาธิใหม่นะคะ จากการเข้าเงียบการเข้าสู่ความสงบ เข้าสู่ความว่างเปล่าเนี่ย เราบอกเราตัวเราเองนะคะ ว่าเราจะประชุมกับตัวเราเองนะคะ การประชุมกับตัวเราเองนั่นเองก็คือเราหลับตาลง เราอยู่กับตัวเองนะคะ ประชุมกับตัวเองก็คือเราลองสังเกตความรู้สึกนึกคิดของเรานะคะ ว่าความรู้สึกความนึกคิดการนึกคิดของเราเนี่ยที่คิดไปในเรื่องต่างๆน่ะ มันเป็นเรื่องคิดถึงคนอื่นคนนั้นคนนี้ คิดถึงงานเมื่อวาน เป็นห่วงงานในอนาคตหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ ไม่ใช่การประชุมกับตัวเราณขณะปัจจุบันขณะค่ะนะคะ เพราะว่าตัวเราณขณะปัจจุบันขณะนี้เนี่ย เราตั้งใจทำสมาธิ ถูกต้องไหมคะ เราไม่ได้ตั้งใจจะไปคิดถึงเมื่อวานนะคะ รู้สึกเสียใจกับเรื่องเมื่อวาน หรือคิดกังวลเกี่ยวกับเรื่องพรุ่งนี้ การทำสมาธิคือการประชุมกับตัวเองอยู่ในปัจจุบันขณะนะคะ สังเกตความคิดของตัวเอง พอรู้แล้วอะค่ะ ว่าคิดไปในเรื่องอดีตหรือกังวลไปในเรื่องปัจจุ เรื่องอนาคต ก็นำความคิดนั้นมาประชุมกับตัวเองในปัจจุบันขณะ นะคะ ลองทำดูนะคะ โดยที่ว่า ไม่ต่อว่าตัวเองนะคะ ทุกครั้งที่มีเสียงในหัว ไปคิดในเรื่อง งานเมื่อวานงานในอดีต กังวลในเรื่องอนาคตเมื่อไหร่เนี่ย ไม่ต้องต่อว่าตัวเอง พอจับได้ เท่านั้นล่ะค่ะนะคะ ก็พาความคิดนั้นนะคะ มาอยู่ในความเงียบสงบ กับปัจจุบันขณะของตัวเองนะคะ อ่ากลับมากลับมาอยู่ที่ ความรู้สึก ความรู้ตัวณขณะนี้ คือเฝ้าสังเกตดูเท่านั้นนะคะ นะคะ แค่ว่าสังเกตดูจับความคิดจับอารมณ์นะคะ ขณะนี้เรารู้สึกยังไงนะคะ ในขณะที่เราประชุมกับตัวเองอยู่ หรือทำสมาธิอยู่นั่นเองนะคะ แล้วขยายความสงบเนี่ยค่ะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ให้แค่ทำเพียงการรับรู้นะคะ พอความคิดเกิด เรารู้ว่าความคิดเกิด ความรู้สึกเกิด เรารับรู้ว่าความรู้สึกมันเกิด เราแค่นำการรับรู้นั้นมาอยู่กับตัวเองณปัจจุบันขณะ ซึ่งปัจจุบันขณะนี้เรามีหน้าที่อยู่กับตัวเองในความเงียบ โอเคไหมคะ ลองดูค่ะนะคะ แล้วได้ผลเป็นยังไง ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนๆได้นะคะอ่าหลังจากฝึกไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าฝึกไปวันสองวันแรก อาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่แล้วแบ่งปันมานะคะอ่าอย่างเราต้องทำให้ถึง เราต้องทำให้พอนะคะ ให้เวลาแล้วก็ใจเย็นๆกับตัวเองค่ะนะคะ โอเค มาถึงข้อสุดท้ายค่ะ E นะคะ มาจาก exercise นั่นเอง ก็คือการทำสมาธิ การเข้าเงียบนะคะ มันจะทำให้จิตใจและจิตวิญญาณเราแข็งแรงนะคะ ส่วนร่างกายเราจะแข็งแรงได้ ก็คือต้องออกกำลังกายนะคะ ก็คือต้องทำตรงกันข้าม ก็คือพาร่างกายกล้ามเนื้อขยับนะคะ movement ต่างๆของร่างกาย จะทำให้กล้ามเนื้อเซลล์ต่างๆในร่างกายได้ขยับ ทางด้าน physical อะค่ะ สิ่งที่จับต้องได้ ยิ่งมันขยับตัวนะคะ ยิ่งมันถูกใช้งาน มันจะยิ่งแข็งแรงค่ะ เหมือนเอ่อยกตัวอย่างนะคะ ข้อเข่าของโค้ชพี่น้อยเนี่ยนะคะตอนสักประมาณสิบปีที่แล้วนะคะ คือมันมีอาการหนืดๆค่ะ นะคะ ก็คือขับรถไปไกลมากวันนั้นหลายชั่วโมงนะคะ พอก้าวขาลงอะค่ะ รู้สึกว่าที่ข้อเข่ามันหนืดๆ คือไม่สามารถที่จะก้าวต่อเนื่องกันไปฉับฉับฉับเดินปกติได้นะคะ จะต้องยืนอยู่สักพักหนึ่งค่ะ เหมือนกับให้เลือดลมมันโฟลว์อะค่ะ ให้มันไหลนะคะ สักพักหนึ่งก็ค่อยๆเดินไปได้ ก็เลยไปหาหมอค่ะ หมอก็ถามคุณอายุเท่าไหร่ อ๋อ คุณอายุเท่านี้ เอ่อ คือข้อคุณเริ่มเสื่อมแล้วนะคะ หมอก็พูดต่อเลยค่ะนะคะ บอกว่า เอ่อ การออกกำลังกายของคุณเนี่ย คุณห้ามวิ่งนะ เพราะว่าข้อต่อของคุณเนี่ยจะได้รับแรงกระแทกนะคะ เอ่อ คุณทำได้เพียงแค่เดินหรือไม่ก็ว่ายน้ำเท่านั้นนะคะ แต่หลังจากนั้นนะคะ โค้ชน้อยไปเรียนนะคะ ก็เมื่อ เจ็ด แปด ปีที่แล้วก็ไปเรียนโค้ชเนาะ อ่ะ อ่ะ โค้ชน้อยก็ได้ชุดความรู้มาใหม่ตรงเนี้ยค่ะว่าถ้าอะไรที่มันจับต้องได้แล้วเรา ไม่ใช้มันนะคะ เหมือนรถยนต์นะคะ จอดไว้นานๆเป็นยังไงคะเพื่อนๆ หรือว่ารองเท้าใครมีรองเท้าหนังนะคะ ใส่ในกล่องไว้นานๆแล้วไม่ใช้มัน เอ่อ คือ เอ่อ พอเป็นปีนะคะ เปิดออกมาเป็นยังไงคะ หนังมันกรอบค่ะ ทั้งๆที่เรายังไม่ได้ใช้เลย มันเริ่มแห้งๆกระด้างกระด้างใช่ไหมคะ เออ เคยมีประสบการณ์นี้ไหมคะ ร่างกายของเราก็เหมือนกัน รถของเราก็เหมือนกัน จอดไว้นานๆไม่ได้สตาร์ทเนี่ยนะคะ เอ่อ น้ำมันหล่อลื่นต่างๆ มันก็คือจะแห้ง นะคะ มันก็คือจะเริ่มมีปัญหานะคะ บางส่วนอาจจะเริ่มขึ้นสนิม แต่ถ้าเราใช้มันประจำนะคะ การใช้มันประจำ เรามีโอกาสได้ขับมัน รองเท้าก็เหมือนกัน ถ้าเทียบกับรองเท้าที่เราใส่ประจำนะคะ คือมันใส่ได้หลายปีเลยนะคะ คงสภาพอยู่แบบนั้นเนี่ย จะอยู่แบบสภาพสวยงามนะคะ เราก็ทำความสะอาดบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเอง แต่ว่าอายุมันเนี่ยยืนยาวกว่ารองเท้าที่เราไม่ใส่เลยนะคะ อยู่ในกล่องเป็นระยะเวลานาน ทีนี้กลับมาย้อนกลับมาที่ข้อเข่าของโค้ชพี่น้อยนะคะ พอไปเรียนเป็นโค้ชใช่ไหมคะ อาจารย์ก็สอนเราเรื่อง placebo จิตใจเป็นหนึ่ง ใจเป็นหนึ่ง ใจเป็นประธาน เราคิดเราเชื่อเรื่องไหน เรื่องนั้นก็จะเป็นจริงใช่ไหมคะ เราเชื่อว่าร่างกายแข็งแรง ร่างกายเราก็จะแข็งแรง เราไม่ต้องกินยาใดๆทั้งนั้น โค้ชพี่น้อยก็เริ่มใช้กับตัวเองเลยค่ะนะคะ เรื่อง อ่า การออกกำลังกายนี่ก็เหมือนกัน เชื่อว่าตัวเองแข็งแรงนะคะ เริ่มออกกำลังกายนะคะ จากอาทิตย์ละสองครั้งนะคะ ครั้งละครึ่งชั่วโมงก็ค่อยขยายมาเรื่อยๆค่ะ จาก indoor นะคะในฟิตเนสนะคะ ก็เริ่มไป outdoor ที่สวนลุมนะคะ จากการวิ่งหนึ่งรอบนะคะ สองจุดห้า กิโล รอบสวนลุมไม่ได้นะคะ คือหยุดเป็นระยะระยะ ก็มาวิ่งได้ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เริ่มต้นวิ่ง fun run นะคะ ห้า กิโล ขยายมาเป็นมินิมาราธอนนะคะ จน new high ของการวิ่งเนี่ยคือ half marathon นะคะ ด้วยอายุเท่านี้เนี่ยโค้ชพี่น้อยไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะแข็งแรงมาได้ขนาดนี้ ก็คือการใช้ร่างกายนะคะ ออกกำลังกายนั่นเอง เอ่อ แม้กระทั่งว่าการไปปีนภูเขาฟานซิปันที่เวียดนามที่เป็นภูเขาที่สูงที่สุดใน Southeast Asia ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ย โค้ชพี่น้อยก็ไปมาแล้ว นี่แหละค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นโค้ชพี่น้อยทำได้นะคะ ทุกคนที่ฟังอยู่เนี่ย คือเชื่อเลยว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจจะมีอายุน้อยกว่าโค้ชพี่น้อยด้วยซ้ำนะคะ ก็สามารถที่จะเริ่มออกกำลังกายนะคะ ในแบบที่ตัวเองชอบในเวลาที่เหมาะสมกับตัวเองนะคะ ทำทีละเล็กทีละน้อยค่ะ แล้วค่อยๆขยายไปเหมือนที่โค้ชพี่น้อยทำ การทำสมาธิเหมือนกันนะคะ การทำทักษะ skill ทุกๆอย่างบนโลกนี้เหมือนกันหมดนะคะ ก็คือเริ่มต้นทีละน้อยนะคะ เริ่มต้นกำหนดตัวเองแบบให้ตัวเองชนะได้ค่ะ ถ้าเราไปเอา standard เอามาตรฐานของคนอื่นนะคะ มืออาชีพที่เขาทำนะคะ เขาโพสต์บนโซเชียล บนสื่อต่างๆเนี่ย มาเป็นมาตรฐานของตัวเอง อันนั้นเท่ากับกดดันตัวเองนะคะ ให้เน้นความต่อเนื่องนะคะ มากกว่าความเข้มข้นค่ะนะคะ Persistency is more important than intensity จำไว้นะคะ เอาตัวเรา เอาระยะเวลาของเรา เอาประเภทที่เราชอบนะคะ แล้วทำให้ต่อเนื่องนะคะ และมันจะกลายเป็นนิสัยของเราไปในชีวิตประจำวันของเราเลยค่ะ เหมือนการล้างหน้าแปรงฟันนะคะ ที่เราต้องทำทุกวันนั่นเอง ถ้าเกิดว่า สี่ ข้อนะคะ time นะคะ ซึ่งก็คือ thankfulness นะคะ inspiration meditation แล้วก็ exercise เพื่อนๆยังเห็นว่ามีอะไรทำเพิ่มเติมได้นะคะ ในนิสัยต่างๆ ที่มีอยู่มากมายที่เป็นนิสัยดีๆ เป็นรูทีนดีๆเนี่ยนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ หรือเริ่มต้นจาก สี่ อย่างนี้ก่อนก็ได้ค่ะ สั้นๆง่ายๆ ขอให้เรามีวินนะคะ ขอให้มันต่อเนื่องเป็นลักษณะนิสัยเข้ามาเป็นไลฟ์สไตล์ประจำวันของเราไปเลยก่อนนะคะ ค่อยๆดูอย่างอื่นมาเสริมก็ได้ เอาละค่ะ ใครมาเจอโค้ชพี่น้อยเป็นครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ สามารถแชร์แบ่งปันไปให้คนที่คุณรักได้ ถ้าเห็นว่าเนื้อหานี้ดีมีประโยชน์นะคะ หรือว่าเซฟไว้ใน playlist นะคะ เพื่อที่จะดูซ้ำๆให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น เอาละค่ะ มาถึงตรงนี้โค้ชพี่น้อยขอวัดระดับความสุข คลื่นความสั่นสะเทือนสูงของเพื่อนๆนิดหนึ่งนะคะ จากต้น คลิปนะคะที่โค้ชพี่น้อยบอกว่าจากหนึ่งถึงสิบนะคะเรามีความรู้สึกประมาณไหนนะคะคือสิบก็คือ มีคลื่นความสั่นสะเทือนอยู่ในระดับสูงนะคะสิบเต็มสิบนะคะ จากตรงนี้นะคะเราฟังคลิปมาหมดแล้วตอนนี้เนี่ยคะแนนเราเป็นยังไงบ้างนะและหลังจากวันนี้แล้วเริ่มต้นฝึกเริ่มต้นทำดูคะแนนของเราไปเรื่อยๆเพราะว่าการเรียนเพื่อมีความรู้เนี่ยมันไม่เทียบเท่ากับการเรียนเพื่อเป็นในความรู้นะคะและถ้าใครสนใจนะคะจะสมัครเป็นสมาชิกช่องโค้ชพี่น้อยสามารถเข้าไปดูเนื้อหานะคะหลังบ้านสำหรับสมาชิกโดยตรงนะคะเพียงเดือนละแปดสิบบาทเท่านั้นสามารถสมัครวันนี้ได้เลยแล้วก็เรียนรู้คอนเทนต์ดีๆในช่องสำหรับสมาชิกได้เลยตอนนี้ได้เช่นกันนะคะเอาละค่ะขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆ Super Thanks นะคะอย่าลืมกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ